หลอดไฟ LED แบบนี้ไม่ติดอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ ซ่อมได้ครับ ไปรับชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนพี่เนี่ย ถอดตัวนี้ออกมาก่อนเลยครับนี่มันจะแน่นก็หาเป็นคัตเตอร์แบบนี้ก็ได้ครับเอาตัวนี้ออก เอาละครับมันมีกาวติดอยู่เฉยๆครับ นี่เราแกะมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่จะเป็นดวง LED ของเขาเนี่ยจะเป็นเม็ดเล็กๆให้สังเกตว่าจุดไหนที่มันขาดที่เป็นรอยไหม้ดำๆครับ นี่ผมจะเห็นอยู่2จุดเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าดวงใดดวงหนึ่งมันไหม้หรือมันขาดปุ๊บมันก็จะไม่ทำงานครับเพราะว่ามันไม่ครบวงจรครับแก้ไขง่ายนี่ เป็นดินสอธรรมดานะครับ จะมาวนรอบอันที่มันขาดเลยครับเนี่ย ถูไปอย่างนี้เลยครับ ตรงนี้ก็ขาดครับทำเหมือนกันครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูทดสอบการใช้งานนะครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยมันใช้ได้จริงไหมครับนี้ผมก็เอามาใส่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวก็จะเป็นการเทสแล้วนะครับอ่ะเปิดได้เขาก็ติดแล้วครับนี่ ครับจะมี2ดวงนี้ที่มันขาดอันนี้มันก็จะไม่ติดที่เหลือก็จะติดการทำงานได้เป็นปกติแล้วนะครับและเพื่อนๆพี่อย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะครับครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ